สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์สชุดพิเศษนะครับ จริงๆ ชุดนี้ก็ให้เป็น special course แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นวิดีโอ อี พี พิเศษที่ตั้งใจจะมาพูดถึงเรื่องของ Sale Page มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ทักมาสอบถามเยอะเลยว่าคุณณัฐวุฒิอยากจะสร้างเว็บไซต์ อยากจะสร้าง sale page แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ในเมื่อไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอ อี พี นี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆก็จะสร้างเว็บไซต์ หรือว่าสร้าง sale page เป็นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ย sale page นะครับในบ้านเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายยี่ห้อเลยนะครับ ยี่ห้อ sale page ที่ผมใช้นะครับ ชื่อว่า Fastcommerce นะครับ Fastcommerce อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากทาง Fastcommerce นะ ใช้อยู่ก็มาบอกแล้วกันว่าเออมันใช้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสร้าง sale page ผ่านตัว Fastcommerce กัน คนไหนเคยเรียนคอร์สกับผมเนี่ย น่าจะเคยได้ใช้ Fastcommerce บ้างแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยข้อดีของการมี sale page หรือการมีเว็บไซต์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเว็บไซต์ที่เป็น sale page ของของผมก่อนเนาะอ่ะอันนี้คือหน้าตาเว็บไซต์ที่เป็น sale page นะครับ ลักษณะของ sale page จะเป็นหน้าเว็บยาวๆเรียงลงมาแบบนี้นะครับ ซึ่งรองรับทั้งการเปิดในมือถือ แล้วก็การเปิดในทุกๆอุปกรณ์นั่นเอง ข้อดีของการมี sale page อย่างที่เเคยเกริ่นไปนะครับ ก่อนหน้านี้คือมันต้องใช้กับทั้ง Google Ad แล้วก็ Facebook Ad และยิ่งช่วงหลังเนี่ยมี TikTok ด้วยนะครับ ก็คือมันสามารถติดพวก tracking แล้วเอาวนกลับมายิงพวก conversion ได้ อันนี้เป็นข้อดีของการมี sale page นะครับ แล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามายังเว็บไซต์แล้วเราก็เก็บค่าไปทำ custom audience เอาไปยิง ad กันว่ากันไปอีกทีหนึ่ง อันนี้คือข้อดีหรือประโยชน์ของ sale page นั่นเอง คราวนี้ sale page เนี่ยบ้านเราเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับ เอาเป็นว่าผมเลือกยี่ห้อที่ผมใช้แล้วกันเนาะ ยี่ห้อที่ผมใช้นะครับ ชื่อว่า Fastcommerce อันนี้คือหน้าตาของ Fastcommerce นะ Fastcommerce เนี่ยนะครับก็มีหน้าที่นะครับเป็นผู้ให้บริการ sale page อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำได้นะครับ ฟังก์ชันของเขาสามารถลิงก์ไปยัง Shopee Lazada ได้ติด Line Tag ได้ทำหน้า Thank you ได้ทำระบบ Flash Sale ได้รองรับ เอส อี โอ เอส อี เอ็ม ได้นะครับโอ้ก็ก็ครบแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากสนใจอยากจะใช้มันก็มีอยู่ด้วยกันสองแพ็กเกจมีทั้งที่เป็นแบบรายเดือนแล้วก็แล้วก็เหมารายปีนะฮะ ซึ่งไอราคาตรงแพ็กเกจนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้าง sale page แค่หน้าเดียว หน้าเดียวก็คือหน้าเดียวแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้เรียกหนึ่งหน้า กับอีกแบบหนึ่งก็คือสร้างได้แบบ multi ก็คือไม่จำกัด ก็จะอยู่ราคานี้เลยนะครับ เดือนหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกบาท กับเดือนละเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนั่นเอง คู่มือการใช้งานก็จะมีขึ้นให้ อันนี้ผมเนี่ยมีแพ็กเกจที่เป็น multi อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะ login เข้าไปให้ดูเลยนะ เราเข้ามาแล้วนะครับ เราเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นหน้า เป็นหน้าแบบนี้ก่อน อันนี้คือหน้าหน้าหน้าที่แบบว่าเราเข้ามาจะเป็นแบบนี้ก่อน มันจะให้เราดูแพ็กเกจหลักแพ็กเกจรองก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้ก่อน อ่า เราสามารถซื้อแพ็กเกจได้ ดูได้เป็นรายปีได้ ดูบริการเสริมได้ ก็คือข้อดีก็คือเมื่อเราซื้อตัว Sale Page แล้วเนี่ย เราสามารถใช้บริการจดโดเมนได้นะครับ สามารถใช้บริการจดโดเมนได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกบริการเสริมนะครับ ที่ทาง Fastcommerce เขามีให้ ซึ่งโดเมนเป็นเรื่องที่ต้องจดนะครับ อย่างอันนี้ผมจดเป็น เจ เอ็น อี ช็อป ดอท คอม เพราะว่าข้อดีของการมีโดเมนคือเราสามารถเอาไป verify ตัวบัญชีของ Facebook ได้นะครับ เอาไปทำพวก Google อะไรติดได้นะครับ เอามาติดโค้ดติดอะไรที่มันเป็นของเราเองได้นะครับ อันนี้มันก็จะง่ายขึ้น อันนี้เราก็ควรจะต้องใช้นะครับบริการในการจดโดเมน อยากจดเป็นชื่ออะไรนะครับ ก็พิมพ์ชื่อไปนะครับ แล้วก็ซื้อเป็นบริการเสริมไปนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ถ้างงก็สามารถติดต่อทาง support ทาง Fastcommerce ได้ อ่า ส่วนบริการอื่นๆนะครับ ก็พวกการรับทำวิดีโอการทำกราฟิกรูปภาพนี้ก็ไปคุยกันนอกรอบแล้วกันเนาะ อ่ะ คราวนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย พอเราถูกอนุมัตินะครับ จดโดมงโดเมนอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะ เราก็จะต้องมาที่เมนูร้านค้าก่อน เรามา setting ร้านค้าของเรากันก่อนแล้วกัน ร้านค้านะครับ ใส่ชื่อร้าน ใส่ลิงก์ ยู อาร์ แอล ของร้าน รายละเอียดของร้านนะครับ อ่า ตั้งแบบนี้ตามผมเลย ใส่โลโก้โลโก้ ใส่เบอร์โทร เบอร์มือถือ ลิงก์ Fanpage ของ Facebook นะครับ อ่า ลิงก์ Fanpage นี่ก็คือลิงก์แบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้คือลิงก์ที่เป็น slash เอา slash หลังมาใส่ แล้วก็ ไอ ดี Line นะครับ Line Token Token เอามาติดหน้านี้ได้ คนไหนอยากจะติด Google Tag Manager นะครับ เอาโค้ด จี ที เอ็ม มาติดตรงนี้ได้ เอา Pixel มาติดตรงนี้ได้ กดบันทึกได้ Pixel เนี่ยติดลายหน้าก็ได้ หรือจะติดทุกหน้าผ่านเมนูนี้ก็ได้นะครับ พอเซตร้านค้าเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาที่เมนูที่อยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละเมนูนะครับ ตรงไหนงงจริงๆเขามีวิดีโอคู่มือนะครับ ให้เราสามารถกดดูได้ เนี่ยเพียบเลย อยากจะใส่วิดีโอ อยากจะใส่ไฟล์ GIF อยากจะติดคู่มืออะไรเนี่ย ติดโค้ด ติด Google Tag ติด เอ่อ Pixel นะครับ ได้หมดเลย เขามีสอนหมดเลย อันนี้การเพิ่มที่อยู่เนาะ อ่า ใส่ที่อยู่ไป ที่อยู่ร้านค้าเราอยู่ที่ไหน อันนี้ผมใส่เป็นที่อยู่บริษัทไปเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นบัญชีธนาคารครับ อ่าอยากจะรับโอนเงินเข้าบัญชีไหนยังไงนะครับก็สามารถใส่ไปได้เลยเวลาลูกค้าเลือกชำระเงินเนี่ยลูกค้าจะได้เลือกได้ว่าจะรับชำระเงินเข้าบัญชีไหน ถัดมาการจัดการอีเมล การจัดการอีเมลเนี่ยผมแนะนำให้ตั้งนะครับส่งเป็นส่งอีเมลให้ลูกค้าส่งอีเมลให้ร้านค้า ที่บอกว่าทำไมควรตั้งก็คือเมื่อมีการสั่งออเดอร์ อีเมลนี้จะถูกส่งไปแจ้งลูกค้าโดยเราจะให้แจ้งหัวข้ออะไรเช่นเป็นอีเมลขอบคุณที่มาสั่งของเสร็จแล้วอีเมลที่ส่งให้ร้านค้านะครับแนะนำให้ติ๊กส่งเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาลูกค้าออเดอร์มาเนี่ยมันจะได้แจ้งในอีเมลด้วยว่ามีคนออเดอร์มานะครับอ่าใส่ไป อยากจะใส่ตัวอักษรอะไรนะครับมันก็จะเหมือนเราเล่น Word อ่ะมีตัวหนาตัวเอียงอะไรเงี้ยนะครับใส่โค้ดได้ใส่ลิงก์ได้ใส่รูปได้นะครับ ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ถัดมาการตั้งค่าสีครับ ชอบเว็บไซต์โทนสีอะไรเลือกไปได้เลยมีสีให้เลือกเนาะ แล้วก็สุดท้ายการจัดการหน้าของเรา นะฮะ ก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งของเสร็จปุ๊บกดสั่งซื้อแล้วจะให้มีหน้าขอบคุณไหมเขาเรียกว่าหน้า thank you page ส่วนใหญ่แล้วเวลาเขา track ค่ากันเนี่ยเขาจะมา track ค่ากันหน้านี้ครับจะได้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยจบกระบวนการในการซื้อเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าเขาซื้อแล้วมันจะต้องมาจบที่หน้า thank you page นั่นเองเราก็สามารถที่จะใส่เป็นข้อความขอบคุณก็ได้นะขอบขอบคุณอ่า ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับแบบนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็เลือกไปตรงกลางใส่ลงใส่รูปอะไรให้เรียบร้อยกดบันทึกนะครับก็จบนะครับในส่วนของการตั้งค่าทั้งหมดแล้ว คราวนี้เนี่ยการสร้างตัว sale page นะครับมันจะมีสองแบบคือ sale page สินค้ากับสินค้าที่เป็นประเภทแบบบริการนั่นเอง สมมุติว่าเราขายเซลเอ่อเราขายสินค้าที่เป็นสินค้า ปกติสินค้าจับต้องได้ไม่ใช่สินค้าประเภทบริการเราก็เลือกเป็น sale page สินค้าครับเสร็จแล้วเนี่ยเรากดเพิ่ม sale page เรากดเพิ่ม sale page เนาะ อ่า มันก็จะให้เราใส่รูปครับ อ่ามาถึงก็ใส่รูปสไลด์ก่อนอ่าอยากจะใส่รูปสไลด์กี่รูป เราก็เลือกไปทีละรูปก็ได้ นะครับมันก็จะให้เรา crop อ่าใส่รูปเดียวก่อนก็ได้นะครับหรือจะใส่ใส่ได้สูงสุดแปดรูปนะครับ สินค้าชื่ออะไรอ่าสินค้าชื่ออะไรอ่าเอาเป็น อ่าเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ คราวนี้เราก็ใส่เป็นรายละเอียดครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญแล้ว คือเวลาเราใส่อะครับหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันจะเรียงยาวลงมาแบบนี้ครับ ผมแนะนำว่ารายละเอียดเนี่ยให้ทำเป็นรูปครับ ทำเป็นรูปแล้วก็ต่อยาวกันลงมาแบบนี้เลย เนี่ยเราเพิ่มรูปแบบนี้ได้เลยครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราทำเป็นรูปต่อเรียงยาวลงมาได้เลย ให้รูปเป็นตัวเล่าข้อดีของการที่เราเล่ารูปเป็นเป็นเอ่อเล่าเรื่องเป็นรูปเนี่ย คือลูกค้าเขาสามารถที่จะเลื่อนลงดูได้เป็น scroll tracking ลงมาได้ครับ อันนี้ผมใส่มั่วๆให้ดูก่อนเนาะ อ่า อยากจะใส่ข้อความอยากจะใส่วิดีโอนะครับ ที่นี่ใส่ได้หมดเลยนะครับ เหมือนเราเราใช้โปรแกรม Word อะเดี๋ยวผมพิมพ์คำว่าสวัสดีครับแล้วกันเนาะอยากจะให้ตัวอักษรมันใหญ่ขึ้นก็เพิ่ม font size เข้าไป อยากจะให้มันอยู่ตรงกลางก็เพิ่มไปนะครับอยากจะให้ตัวมันหนา ตัวเอียง มีขีด หรือแม้กระทั่งใส่เป็นวิดีโอนะครับ ก็เอาลิงก์วิดีโอของ YouTube เนี่ยมาใส่ได้ เช่นผมอยากจะใส่วิดีโอตัวนี้ อ่า ผมก็เอามาใส่ได้นะมันก็จะ insert มาให้เลย อยากจะใส่โค้ดหรือจะใส่ลิงก์ให้คนคลิก
ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
อ่า อยากจะใส่ลิงก์ให้คนคลิกนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้ อยากจะใส่เป็นลิงก์อะไรให้คนคลิก คลิกแล้วเด้งไปที่ไหน สมมติว่าผมเอาลิงก์ของเจนีมา อ่า แบบนี้ก็ได้ สนใจคลิก อ่า แล้วก็เพิ่มขนาดไป จะแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดได้นะครับ เวลาจะเอา Google Tag มาติดเนี่ย เราสลับเป็นโค้ดแบบนี้ได้นะครับ ก็จะค่อนข้างง่ายเลย รูปไม่อยู่ตรงกลาง เราเลื่อนให้อยู่ตรงกลางได้หมดนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าหลักๆแล้วเนี่ย การออกแบบตัว sale page นะครับ เขาก็จะมี header header ก็คือข้อความเปิดหัว ซึ่งข้อความเปิดหัวเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นพวกแคปชั่น เป็นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อความเปิดหัว ถัดลงมานะครับ เขาก็จะใส่เป็นพวกวิดีโอนะครับ เป็นวิดีโอ อันนี้จดได้ก็จดไปเลยนะครับ ข้อความเปิดหัว วิดีโอ วิดีโอเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้า รายละเอียดสินค้าเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นพวก testimonial testimonial ก็คือพวกรีวิว คนแนะนำนะมีคนที่เคยซื้อสินค้าเราไปมีรูปใบอนุญาตอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะจบด้วยการปิดการขายนะครับ ให้ติดต่อให้คลิกให้อะไรก็ว่ากันไป หรือโปรโมชั่นนะครับ หลักๆ sale page จะเรียงประมาณนี้ มี header มีวิดีโอ มีข้อมูลสินค้า มี testimonial นะครับ มีการปิดการขายนะครับ อ่า แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็จบด้วยพวกปุ่มปิดการขายก็ว่ากันไปตามนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ราคาลงไปครับ อ่า ราคาเท่าไหร่ อ่า สมมติราคา สามหมื่นห้าพัน ส่วนลดกี่บาท อ่า ส่วนลด ส่วนลด ห้าพัน สมมุติอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ มีสินค้าคงเหลือ หนึ่งพัน รหัสสินค้า เจ ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง จะเพิ่มตัวเลือกก็ได้นะครับ บางอย่างมีไซส์มีสี ถ้าไม่เพิ่มตัวเลือกก็ใส่แบบนี้ถ้าสินค้าเรามีประเภทเดียว วิธีการชำระเงินโอนผ่านธนาคารเก็บปลายทางค่าธรรมเนียมกี่บาท สมมุติว่า ค่าธรรมเนียมเก็บปลายทาง สามสิบบาทก็ว่าไป ปุ่มติดต่อให้มีไหมถ้าให้มีก็เปิดนะครับ ติดต่อด่วน ปุ่มติดต่อคือตรงนี้ครับ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้เลย เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนข้อความได้ สั่งซื้อตอนนี้ติดต่อด่วนนะครับ แล้วก็ปุ่มติดต่อแบบแยกหน้าจะให้ใส่ไหม ก็คือแยกหน้าก็จะเป็นแบบใส่พวกเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ลงไปได้ Messenger ได้นะครับ Messenger ก็จะเป็นลิงก์ m dot me นั่นเอง อ่ะถัดลงมาจะเป็นพวก เอส อี โอ ครับ เวลามันไปติด เอส อี โอ มันจะขึ้นนะครับ เป็นหัวข้อมีลิงก์สินค้ารายละเอียด แล้วก็เลือกรูปนะครับ คือเวลาเราใส่พวก เอส อี โอ เนี่ยเราผมแนะนำให้เน้นพวก keyword ไปเลย เราเน้น keyword ด้วยคำว่าอะไร เช่นเราเน้น keyword คำว่าอาหารทะเลแห้ง อาหารทะเล แล้วก็ใส่หัวข้อไปอาหารทะเลแห้งเสียบไม้อะไรก็ว่าไปนะครับ การตั้งค่าฟอร์มนะครับ อันนี้เขาบอกให้ใส่เป็น ไอ ดี ไลน์ เราก็เปิด ไอ ดี ไลน์ ไป คือค่อยๆมานั่งดูครับ ตรงไหนสงสัยกดตรงนี้ได้นะครับ อ่า เราใส่ตรงนี้ได้ จะบังคับกรอกไหม ไอ ดี ไลน์ เวลาลูกค้าเขาจะต้องสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเขาต้องใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ อีเมลเนี่ยจะบังคับเขากรอกไหม ถ้าไม่บังคับ นะครับ ก็ไม่ต้องกดเปิดก็ได้ ก็คือไม่ต้องใส่อีเมลนะครับ อ่า หมายเหตุจะจะบังคับให้กรอกไหมนะครับ ก็แล้วแต่เราเลย บางคนเขาอาจจะไม่อยากกรอกก็ได้เนาะ พวกอีเมล พวก ไอ ดี ไลน์ เนี่ย แต่ ไอ ดี ไลน์ ผมแนะนำว่าให้มีนะครับ อ่า ไม่บังคับ ไม่บังคับต้องกรอก อ่า ก็คือไม่กรอกก็ได้ แต่ถ้าคนไหนใส่ก็จะได้ติดต่อกันทางไลน์ได้ถูกนะครับ คราวนี้จุดไคลแม็กซ์แล้วก็คือพวก เอ่อ พิกเซลนะครับ โค้ดพิกเซล อันนี้ไปดูในวิดีโอ อี พี ที่ผมสอนสร้างพวกโค้ดพิกเซลได้เลย เราสามารถเอาตัวโค้ดพิกเซลตรงนี้ครับ เอามาวางตรงนี้ได้เลย ก็จะเป็นอันจบนะครับ คราวนี้หน้าที่เป็น sale page หน้านี้ก็จะสามารถ track ค่าคนที่เข้ามายังเว็บไซต์ของเราได้ เอาไปยิงพวก conversion ได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวก TikTok Pixel ก็คือเอาโค้ดของ TikTok มาใส่ Line Tag ก็คือเอาโค้ดของ Line นะครับ มาใส่นะครับ base code นะ คือต้องบอกว่า Fastcommerce นี่เขาครบหมดแล้วนะ คือโค้ดเขาครบหมดทุกอย่างและ Line TikTok Facebook Line Token Token ใส่ได้หมดนะครับ หน้า thank you จะเปิดไหมอ่าถ้าเปิดมันก็จะไปอิงตามหน้าที่เราได้สร้างตอนที่เราตั้งค่าตรงนี้หน้าก็คือจัดการหน้าขอบคุณ ปุ่มโซเชียลจะใส่ไหมอ่าถ้าใส่เปิดได้เลย มันจะ มันจะขึ้นแบบนี้เลย อันนี้คือปุ่มโซเชียลเห็นไหมครับ อันนี้ผมกดติ๊กเปิดไว้ ติดต่อ Line ติดต่อ Facebook ติดต่อเบอร์โทรนะครับ เราก็เลือกใส่ไปเลย ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ Fanpage ปุ่มเบอร์โทร แล้วก็อื่นๆ อื่นๆ ก็คือจะลิงก์ไปที่ Shopee ไหมบางคนมีร้านอยู่บน Shopee ด้วย มีร้านอยู่บน Lazada ด้วยนะครับ อ่า ข้อความ Hot Sale จะใส่ไหม ขายไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์จะใส่ไหม Flash Sale จะเปิดไหมอ่า ถ้าเปิดมันจะเป็นนาฬิกานับถอยหลังแบบนี้ครับ เนี่ยอันนี้เรียก Flash Sale แบบนี้นะครับ โปรโมชั่น Upsell ก็คือเมื่อเขาซื้อสินค้าตัวที่อยู่ใน sale page นี้แล้วเนี่ย เราจะ upsell เขาต่อไหม เช่นสมมติว่าผมซื้อสินค้าแพ็กเกจเนี้ย สี่พันห้าร้อย บาท ผมกดสั่งซื้อ เนี่ยมันจะมี upsell แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสินค้า upsell ก็คือขายต่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมื่อลูกค้าเขาสั่งซื้อเนาะเขาก็จะมากรอก เขาก็จะเลือกว่าเขาจะชำระเงินแบบไหน เก็บปลายทางโอนพร้อมเพย์หรือโอนชำระเงินนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะกดยืนยัน แล้วก็คัดลอกเลขบัญชีไปโอนเงินได้เลย อันนี้คือตัวอย่างภาพรวมๆของ sale page เนาะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเรากดบันทึกได้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู sale page ที่ผมมีอยู่นะครับ ลองมามาดูกันแล้วกันคร่าวๆ อันนี้ด้วยความว่าของผมเป็นแบบ multi เนาะ มันก็เลยสร้างได้หลายหน้า อันนี้พอให้ดู sale page ที่ทำพวกขนมคุกกี้ก่อน อันนี้ก็คือใส่รูปไปเรียบร้อยนะครับ ข้างบนแปดรูป สินคงสินค้า การเรียง sale page ใส่ข้อมูลรายละเอียดไปครบหมดแล้วนะครับ หัวข้อนะครับ อ่า คุกกี้สิบกระปุก ห้าสิบกระปุก ร้อยกระปุกนะครับ หัวข้อตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เนี่ยเราเลือกให้กดเลือกซื้อสินค้า เรามีสินค้ากี่แบบกี่ประเภท อ่า เปิดการสั่งซื้อแบบใส่จำนวนนะครับ คือลูกค้าต้องใส่จำนวนตัวเลขลงมานะครับ อันนี้พรุ่งนี้ผมใส่หมดแล้วเนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อย คราวนี้เมื่อเวลามีการขายได้นะครับ ออเดอร์จะมาอยู่ที่ไหน พอขายได้เสร็จปุ๊บ อ่า เราก็มาที่เมนูการขายเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูออเดอร์คร่าวๆก่อนแล้วกัน ว่ามันมีออเดอร์ยังไง แล้วเราจะปริ้นใบปะหน้ายังไง ออกใบเสร็จยังไง อันนี้คือออเดอร์ที่จัดส่งสำเร็จไปแล้วนะครับ อ่า ลองคลิกดูได้นะครับ ลองคลิกดูได้ เดี๋ยวกดดูให้ดูนะครับ อันนี้คือใบเสร็จรับเงินเราสามารถปริ้นออกมาได้เลย ก็จะประมาณนี้ส่งไปให้ลูกค้าชื่ออะไรนะ ชื่อคุณขวัญดาวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมาขึ้นที่หน้าแรกด้วย เราสามารถกดยืนยันออเดอร์ ปรับเปลี่ยนสถานะได้ ปฏิเสธจัดส่งรอชำระ ชำระเสร็จแล้ว แล้วมันก็จะมารวมยอดให้อยู่ในเมนูการขายว่าเราขายไปแล้วทั้งหมดกี่บาทนะครับ เป็นต้น อ่า เนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้ว หมื่นสองร้อยหนึ่ง บาท อันนี้คือตัวอย่างการใช้ตัว Sale Page Fastcommerce มันก็จะยุ่งยากแค่ตอนเราออกแบบพวกรูปภาพอะครับ อย่างพวกรูปพวกนี้ คือผมแนะนำว่าถ้าเอาง่ายๆเลยเนาะ เราก็ใช้บริการเสริมไปเลย เขามีบริการเสริมอยู่แล้วก็คือทำรูปทำวิดีโอ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดในการทำรูป เราก็ให้เขาเนี่ยออกแบบกราฟิกให้เลย อย่างสมมุติเนี่ยหน้า sale page หนึ่งหน้ามันจะมีสักกี่รูปอ่ะสมมุติมีหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปห้ารูปหกรูปเจ็ดรูปแปดรูปเก้ารูปสิบรูปอ่ะสิบรูปเราก็เหมาไปเลย สามพันห้าร้อย แบบเนี้ยเฉลี่ยรูปละสามร้อยห้าสิบ สิบรูปก็เกินพอละในมุมผมเนาะแค่อธิบายรายละเอียดสินค้าเนี่ยใช้รูปเล่าเรื่องผมว่าสิบรูปก็เกินพอแล้วนะครับหรือบางคนอยากจะให้ออกแบบวิดีโอด้วยวิดีโอเขาก็ทำไม่ได้ยุ่งยากเลยนะแค่ สามพัน เองนะครับหนึ่งวิดีโอ สามพัน นะครับสองวิดีโอ หกพัน เราก็เลือกแล้วก็ซื้อเป็นบริการเสริมเดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อมาเองอันนี้ก็คือการสร้าง sale page หรือการใช้ sale page ของทาง Fastcommerce ไม่ได้ยุ่งยากอะไรงงตรงไหนมีคู่มือการใช้งานให้นะครับเราเลือกเลยว่าเราอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับการติดพิกเซลติดยังไงจะทำยังไงให้ไปแบบว่าเวลาออเดอร์มาปุ๊บไลน์มันไปเตือนในในตัวไลน์ของเราเนี่ยทำยังไงอ่ะคลิกเข้ามาดูได้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งเป็นรูปแล้วก็เป็นวิดีโอให้นะครับเนี่ยคู่มือดูได้เลยเข้าไปที่ ไลน์ เข้าไปสู่เว็บของ ไลน์ เพิ่มเพื่อน ไลน์ นะครับแล้วก็ดึงไอตัว ไลน์ Notify เข้ามาในกลุ่มนะครับแล้วออกโทเค็นโทเค็นเอาโทเค็นมาใส่ก็เป็นอันจบอ่ะก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าการสร้าง sale page การสร้างเว็บไซต์จะเป็นประโยชน์เนาะเพราะว่าเมื่อคุณมีเว็บไซต์เนี่ยอย่างที่ผมบอกข้อดีคือคุณยิง Google ก็ได้ยิง YouTube ก็ได้ยิง Facebook ก็ได้หรือแม้กระทั่งยิง TikTok ก็ได้เพราะคุณมาขายบนเว็บอยู่แล้วแล้วก็สามารถ track ค่าเก็บข้อมูลเอาข้อมูลเหล่านั้นมาทำ custom อีกรอบหนึ่งก็ได้อันนี้คือประโยชน์ของของการมี sale page ก่อนจากกันนะครับก็ฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับช่องทางที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเอ่อ channel YouTube Nattawut Puphet เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย channel นี้เป็น channel ฟรีสอนฟรีนะครับช่องทางที่สองนะครับ ไลน์ แอด แอท ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ follow ไว้ได้เลยเวลามีคลิปใหม่มีคอร์สใหม่ก็จะ broadcast ให้ได้เรียนก่อนนั่นเองช่องทางที่สามนะครับก็จะเป็น Fanpage นะครับ Nattawut Puphet สูทดำแบบนี้เลยเนาะชื่อภาษาไทยต่อท้ายชื่อภาษาอังกฤษเสร็จแล้วเข้ามากดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับเวลามีไลฟ์สดมีประกาศลงทะเบียนอะไรก็แล้วแต่จะทำที่หน้า Fanpage เท่านั้นแล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ Facebook ส่วนตัวถ้าเพื่อนไม่เต็มก็ add friend มาได้ follow ได้กดเป็นรายการโปรดให้ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะไขข้อกระจ่างในการสร้าง sale page สำหรับคนที่เป็นมือใหม่จริงๆอยากลองสร้าง sale page นะครับเอามายิง Google เอามายิง Facebook ดูวิดีโอนี้จบเป็นแน่ๆนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ